ได้
ที่คู่เราทั้งคู่เลยเนี่ยปราจีน ครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์เฉลิมเกียรติบรรจงนะครับ แกนนำนปช.ปราจีนบุรีและก็อดีตผู้สมัครสสปราจีนบุรี อยากจะสอบถามในการติดตาม ในการโหวตพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับในฐานะที่เป็นคนการเมืองเนี่ยนะ ก็ถามตรงๆถามคนไทยทั้งประเทศมันก็คงมีใครไม่มีใครนะครับที่จะพึงพอใจในสิ่งนี้ เพราะว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขา ได้เลือกไปนั้น นะครับ เป็นการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน เป็นการเลือกเป็นการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนที่เขาเลือกเข้าไป จะดีจะชั่วผมไม่รู้แต่ผมตัดสินใจไปอย่างนี้ และก็ไม่แล้วผมนำเรียนว่าไม่องค์กรอิสระต่างๆที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นกกต.ก็ดีศาลรัฐธรรมนูญก็ดีหรือแม้แต่สวหรือสมาชิกวุฒิสภา คุณไม่ใช่ศาลคุณจะมามีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องพวกนี้ได้ยังไง เรื่องกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกล่าวหาว่าคุณพิธาผิดกฎหมายข้อนั้นข้อนี้ผิด เรื่องของการ คุณสมบัติในการเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ผมถามว่าปัจจุบันเขาผิดหรือยัง ศาลเขายังไม่ได้ตัดสินเลยนะครับแต่คุณเอามากล่าวมาว่ากันอย่างนู้นอย่างนี้ ทั้งที่ยังไม่ได้พิสูจน์เลยนะครับว่าเขาผิดหรือถูก เพราะฉะนั้นในกฎหมายเนี่ยเขายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ การที่โหวตออกมาอย่างนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและผมมั่นใจนะว่าพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีของผมโดยเฉพาะพวกผมที่เป็นแกนนำ คนเสื้อแดงก็ดีไม่ว่าจะเป็นคนการเมืองที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี ผมก็จะต้องหาวิธีทางที่จะต้อง ดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปนะครับว่าจะเดินกันยังไงต่อไป นะครับ
ครับทราบมาว่าจะมีการแสดง สัญลักษณ์ในเชิง ที่เกี่ยวกับในการไม่เห็นด้วยในการโหวตครั้งนี้จะมีการแสดงเชิงสัญลักษณ์อะไรบ้างครับผม
คือได้ผมได้หารือในกลุ่มเนี่ยนะครับในกลุ่ม นะครับไปแล้วว่า ส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ คนของพรรคก้าวไกล หรือด้อมส้มอย่างที่เขาเรียกกันนะครับแต่ผมถือว่าผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีความรู้สึกกันนะ ว่าถูก ข้าราชการชั่วๆเร็วๆซึ่งเป็นข้าราชการทั้งการเมืองหรืออะไรต่างๆพวกนี้ รังแกประชาชนนะ เขาไม่มีทางสู้ ผมอยากมีโอกาสเข้าไปอยู่ในสภาอยากไปเจอไอ้พวกสวที่มันปากเก่งๆทั้งหลาย อยากจะเจอมันจ่าๆตัวต่อตัวจะถามมันตรงๆว่ามันคืออะไร ครับคนไทยแผ่นดินไทยตรงไทยคนนี้คนไทยมีสิทธิ์เหมือนกันทุกคน คุณจะเป็นสออะไรก็เรื่องของคุณนะ แต่ผมก็เป็นประชาชนผมเป็นคนเสียภาษีผมก็มีสิทธิ์ในแผ่นดินนี้เหมือนกัน ผมจะแสดงออกเร็วๆนี้อาจจะวันสองวันนี้แหละครับหนึ่งอาจจะมีการติดป้ายรณรงค์ไม่ยอมรับผลโพลหรือว่าผลการโหวตของวันนี้ สองอาจจะมีการรวมกลุ่ม ของพี่น้อง ผู้ร่วมอุดมการณ์จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะครับเป็นบางส่วนที่มีความคิดเห็นตรงกัน ก็คงจะออกมาแสดงพลังหรืออาจจะจัดสถานที่ใดสักที่หนึ่งอาจจะเป็นที่อำเภอกบินบุรีหรือจะเป็นที่จังหวัดปราในตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
มีเพิ่มเติม
นะครับท่านผู้มีอำนาจ ที่ท่านกำลังจะหมดวาระไปก็ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ประเทศไทยเราต้องเดินต่อไปนะฮะผมถึงแม้ว่าจะเป็นคนบ้านนอกบ้านนาที่มีเป็นเสียงเล็กๆเสียงหนึ่งเนี่ยอยากจะฝากความรู้สึกนี้ไปถึงว่า คนไทยก็มีหัวใจนะครับ ถึงแม้จะไม่มีปืนมีรถถังเหมือนท่านนะแต่อย่าลืมพวกเรามีใจนะฮะใจชนะทุกอย่างครับผมจะบอกให้ ระเบิดนิวเคลียร์ปืนรถถังมันสู้ใจคนไม่ได้นะฮะ ผมขอฝากด้วยความเคารพครับขอบพระคุณครับ
ครับจากผลโหวตในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ในวันนี้เห็นด้วยหรือไม่ยังไงบ้างครับผม
ครับ ผลการโหวต คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย ถามว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย รู้สึกผิดหวัง เล็กน้อย ผิดหวังพอสมควรนะครับผิดหวังยังไงผิดหวังกับสวนะครับที่ สวน มติของประชาชนส่วนใหญ่ที่ เลือกพรรคการเมืองมานะครับ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าครั้งนี้ จะไม่ผ่าน ก็ยังมีอีกครั้งต่อไปโดยเฉพาะวันที่19เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็ทีมงานที่จะ ไปเจรจากับสวครับสว250 คนเนี่ย ที่ขณะนี้นะ ที่โหวต งดออกเสียง159 คนในส่วนของสวนะครับเพราะนั้นตรงนี้ คำว่างดออกเสียงเนี่ย ก็ยังมีโอกาสในครั้งต่อๆไป เพราะนั้นทีมงานของ พรรคก้าวไกลจะต้องเขาเรียกว่าลดทิฐิ นะครับจะต้องเจรจาด้วย เหตุด้วยผลนะครับ อาจจะไม่มุ่ง โดยเฉพาะ ที่ไม่ผ่านนั่นก็คือเรื่องของการแก้ มาตรา 112 นะครับ ถ้าหากว่า มีการ ลดทิฐิลงนิดนึงนะอาจจะด้วยประการใดก็ตามทีเถอะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกล ก็ได้ลดลงเยอะแล้วถึงแม้ว่านโยบาย ที่หาเสียงไว้กับประชาชนเนี่ย นะคือให้ แก้มาตรา 112 แต่ว่าเมื่อ การเลือกตั้งไม่ได้เสียงข้างมากเบ็ดเสร็จสมบูรณ์เนี่ย มีพรรคร่วมเข้ามาด้วย นะเป็น8พรรค และ ในการ เขาเรียกว่าอะไร ทำ MOU ร่วม8พรรคนั้นนะ ไม่มี ในเรื่องของการแก้มาตรา 112 นั่นก็ถือว่าพรรคก้าวไกลได้ถอยในระดับหนึ่งแล้ว นะครับ เพราะนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าก้าวไกลจะใช้วิธีกุศโลบายอย่างไรที่จะเข้าหาสวที่งดออกเสียง เพื่อที่จะ เชิญชวนให้เลือก พิธาในครั้งต่อๆไปครับ
งออกในเชิง ไม่เห็นด้วยหรือสัญลักษณ์อย่างอื่นยังไงบ้างไหมครับ
ก็เท่าที่ดูไม่มีนะไม่มีก็ ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของการเมืองเท่าไหร่นักนะก็ดีบางส่วนที่ ได้คุยกันได้สัมภาษณ์ไปดังที่ ได้เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ มีข้อเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ก็ ต้องรอลุ้นวันที่19วันที่20อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผม
การโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้ครับ
ก็ตามนั้นครับผม รักทุกคนครับผมรักทุกคนก็ตามนั้นในระบอบประชาธิปไตย ระบบระเบียบที่เขาวางไว้ เนาะ ก็เราก็ปฏิบัติตามนั้น นะครับนะส่วน อนาคตภายภาคหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่
คิดว่า ครั้งที่2วันที่19มีแนวโน้มเป็นยังไงครับ พอให้ทัศนะได้ไหมครับ
ก็อยู่ที่ทีมงานทางฝ่ายรัฐบาลเนาะ จะวิปรัฐบาล จะตั้งทีมขึ้นไปประสานติดต่อยังไงถึงจะได้ผลได้คะแนนเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็อยู่ที่ความสามารถ
ครับ
ของอะไรเขาเรียกว่าผู้จัดการรัฐบาล
อ๋อ
นะครับที่จะนำพา รัฐบาลให้ประสบความสำเร็จได้เสียงกลับคืนมานะครับโดยเฉพาะเสียงจากสวที่ งดออกเสียง นะครับนี่นะครับงดออกเสียงเพราะว่า ยังมีความหวังกับกลุ่มนี้ว่าสามารถที่จะพลิกได้ว่า จะงดออกเสียงต่อหรือว่าจะมาสนับสนุนก็เป็นไปได้ครับท่าน
ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ผมอยู่
ก็เป็นไปตามคาดนะว่า
เออ
ฝ่ายรัฐบาลที่เป็นใหม่เนี่ย จะต้องหาสวไว้ง่าย
อืม
สวให้มากที่สุด เพราะตอนนี้สวก็ยังบอกว่ายัง ไม่มั่นใจ ใน วิรัฐบาลชุดใหม่
ออกช่อง 7ด้วยออกช่องไหนเนาะ
นั่นแหละ
เอาไปออกช่องไหนนี่นักข่าวจะมาเอาไปออกข่าว
ฉะนั้นก็คือมาตราที่ตั้งไว้นั่นแหละทำให้เกิดความไม่พอใจ ก็เลยยังต้องงด ออกเสียงครับ นั่นคือแนว
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ท่านนิคมบางทีแล้วนิคมมีความเห็นว่าอย่างไง
ท่านนิคมมีความเห็นว่าไงครับ
วันนี้จะเข้าบ้านได้ไหม
ก็ต้อง
จากการที่ดูมาสักครู่นี้ครับ
ตามมติที่ มีการ
โหวตไป
ลงโหวตคะแนนก็ต้องยอมรับนะครับ ก็ต้องยอมรับในส่วนนี้นะครับก็ เห็นว่าจะมีครั้งที่2ครั้งที่3อีกก็ ขึ้นอยู่กับ ทางฝ่าย
ไปป่ะ
รัฐบาล8 พรรคที่จะต้องไปหาคะแนนเพิ่มเติมในส่วนนี้ครับผม
ไปป่ะหรือ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก